ว่าแม่แม่
อันนี้ค่ะ
อัดอาจารย์นำบ่พอ
เดี๋ยวอัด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  อัดโดดอัดอัดบนคนเปิด เอ้ยไปไปเจ้ายางไปนำ ไปนำ เมเตอร์
มันก็สิขามไปได้ได้ปฏิเดียว
ก็รอดซะแล้วแหละเนาะ
เอาขามบ่ได้บ่
เฮ้ยเด็ก
ตัวผลงานตัวผลงาน
เฮ้ยเด็กนะ ห้วยมาละบ่คือว่าอีแท้
อืม
จะได้ยิบหนึ่ง
ก็ข่อยเดี๋ยวพ่อยิบแล้วได้ จิงจิงหรีดข่อยนะ
กินดีนี่นะ
ที่เดี๋ยวเราไปเห็นจ่อย เฮ้ยชอบบูได้ปะ
โอ้ ผู้ใดเพิ่นมาน้ำหลังยาย ต้องเกมบ่ ไปเบิ่งหน้าจะลอยปะ มงคลท่านในการจะเทือหั่นปะ